โอเคนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้อยู่กับผม The Najer นะครับ ก็ในวันนี้ผมก็มี เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ โปรเจกต์ที่ผมจะขึ้นเป็นปั้มลอยรอสซี่นะครับทำการใส่แล้วนะครับผมต้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูของที่ผมรวมมาก่อนนะครับ นี่นะครับเป็นของที่ได้มานะครับ ครับผมมี อันนี้นะครับได้มาเพิ่มนะครับ ผมจะใส่กระจกด้วยนะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมแกะให้ดู อันนี้ก็เป็นน้ำมันเบรกนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปเลยแล้วกัน คู่นี้ผมได้มาราคานี่นะครับ ได้มาในราคาห้าร้อยบาท อันนี้ขวดสี่สิบบาทนะครับ แล้วก็อันนี้ห้าสิบบาท ห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยแปดสิบห้าบาทนะครับ ที่ผมได้มาโอเค นี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแกะหูกระจกให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ ผมก็ได้ตั้งกล้องแล้ว เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ ชิ้นชิ้นนี้จะเป็นหูหูกระจกนะครับ <laughs> น้ำมันเบรกผมไม่แกะให้ดูนะ เดี๋ยวมันหกนี่ครับผม อุ้ย ไอ้เหี้ย ปิวเลยครับ นี่เป็นผมผมไปบอกเขาว่ากระจกโนวานะครับ ก็ไม่ค่อยชัด นี่ครับ คู่หนึ่งได้มาคู่หนึ่งนะครับ ผมเดี๋ยว นี่นะครับ เป็นที่ถ้าใส่หูกระจกใช่ไหมแฮนด์อยู่นี้ก็ ต่อกันมา ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ของทั้งหมดรวมเป็นห้าร้อยแปดสิบห้าบาทนะครับ นี่โอ้เพื่อนๆดู อันนี้มันโดนอะไรไม่รู้อะ เนี่ยมันลอกอะนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าได้ใส่ละ นะครับ วันนี้มันฟ้ามันมืดแล้วอะเพื่อนๆ ฟ้ามันมืดแล้ว โอเคแล้วกัน ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลย ตอนนี้ฟ้ามันจะมืดแล้ว เนี่ยครับที่ผมได้มา น้ำมันเบรก เขาบอกว่าอันนี้มันไล่ยากนะ เนี่ยอันเนี้ยผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่าไปแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ กดไลค์ด้วยนะ ฝากติดตาม Facebook ปอนหาเศรษฐีนะครับ แล้วก็ TikTok เป็น อะไรอะ underscore สองสี่เจ็ดสองหนึ่งนะครับ โอเค เรามาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ